ลุงคะคุณลุงคะ คุณลุงคะช่วยชี้แจงหน่อยค่ะ
ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับภายหลังมีการร้องเรียนถึงพฤติกรรมของหอพักป้ามหาภัยในย่านหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตล่าสุดครับได้มีหน่วยงานของรัฐหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสคบ.และก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมติดป้ายประกาศเรียกเจ้าของหอพักไปชี้แจงในวันที่ 8 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ขณะที่ผู้ปกครองของนักศึกษาหลายคนครับก็ต่างพากันเดินทางมาขนของออกจากหอเพราะว่าเกิดความกังวลใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งบรรยากาศในการขนของย้ายกลับครับก็ไม่เป็นไปอย่างราบรื่นนักนะครับเนื่องจากมีรายงานว่าสามีของเจ้าของหอพักซึ่งคาดว่าเป็นอดีตนายตำรวจมีพฤติกรรมเดินวนเวียนสังเกตการการขนของและบางครั้งก็เข้าไปจำกัดการขนย้ายของผู้เช่าแม้ไม่มีการเรียกเงินเก็บเพิ่มเติมในขณะนั้นแต่กลับแสดงท่าทีไม่พอใจต่อผู้ปกครองที่เข้ามาขนของของลูกหลานออกซึ่งผู้ปกครองเผยเหตุการณ์ไม่คาดฝันถูกล็อกประตูขัดขวางการเอาของออกหนึ่งในผู้ปกครองนะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องแซนครับเล่าว่าตนนั้นตั้งใจพาลูกชายย้ายออกจากหอเนื่องจากว่ามีปัญหาหลายอย่างและก็รู้สึกไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะหลังเกิดเหตุการร้องเรียนจากหลายฝ่ายเธอยอมรับว่าเธอกลัวเพราะลูกพักอยู่คนเดียวซึ่งแม้ตนจะยังไม่มีการเจรจาเรื่องเงินประกัน 27,000 บาทกับเจ้าของหอโดยตรงแต่ก็พบว่าคู่สัญญาคือฝ่ายภรรยาของเจ้าของหอพักก่อนหน้านี้ตนพิมพ์ข้อความทางไลน์แจ้งเจ้าของหอว่าจะเข้าไปขนของในวันที่ 5 พฤษภาคมแต่กลับถูกบล็อกไลน์และไม่ได้รับการตอบกลับอีกเลยเมื่อมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐและนักข่าวลงพื้นที่ตนจึงรีบเข้ามาขนของแต่ต้องตกใจเมื่อประตูหอพักกลับถูกล็อกจากด้านในทำให้ตนนั้นออกมาไม่ได้โดยเธอเชื่อว่าสามีของเจ้าของหอพักเป็นผู้ล็อกประตูเพราะเห็นเขาใช้คีย์การ์ดอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุโดยตนตะโกนให้คนช่วยเพราะติดอยู่ด้านในทั้งด้านหน้าและด้านหลังของหอถูกล็อกทั้งหมดโชคดีที่มีนักศึกษาช่วยเปิดให้ถึงออกมาได้สำหรับเรื่องคีย์การ์ดที่เพื่อนลูกชายที่มานอนค้างพบว่าหอเรียกเก็บเพิ่ม 1,000 บาทต่อใบทั้งที่ลูกเธอนั้นพาเพื่อนมาแค่ 1-2 คนและก็ไม่ได้มีการส่งเสียงดังหรือรบกวนใครและทางหอไม่เคยเตือนแต่กลับคิดเงินมาทันทีหากมีเพื่อนมาสุดท้ายลูกของเธอก็ไม่กล้าให้เพื่อนมานอนที่ห้องอีกเลยเพื่อตัดปัญหานอกจากนี้ยังมีการเรียกเก็บค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า 10,000 บาทหากจะย้ายออกก่อนหมดสัญญาโดยที่ยังไม่มีการเจรจาข้อตกลงที่ชัดเจนซึ่งเธอยอมรับว่ายังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้กับเจ้าของหอเนื่องจากการสื่อสารถูกตัดขาดไปหมดแล้วผู้ปกครองอีกรายครับเปิดเผยว่าลูกสาวของเธอนั้นเจอเหตุการณ์ที่เจ้าของหอพักเปิดประตูเข้าห้องโดยไม่แจ้งล่วงหน้าขณะที่ลูกสาวกำลังแต่งตัวซึ่งอ้างว่าลองกุญแจ ทำให้ลูกสาวตกใจและเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องการย้ายออกจากหอพักแห่งนี้ซึ่งเมื่อมีการไปแจ้งขอย้ายออกจากหอในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางเจ้าของหอกลับเรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆรวมถึงค่าล้างแอร์ผ้าม่านและค่าส่วนกลางรวมเป็นเงิน 14,000 บาทแม้ว่าตนจะไม่มีการค้างค่าเช่าโดยผู้ปกครองรายนี้ยืนยันว่าจะยอมจ่ายเพียงแค่ค่าเช่าของเดือนเมษายนเท่านั้นและไม่เห็นด้วยกับการหักเงินประกันเพิ่มเติมโดยบอกด้วยนะครับวันนี้ตอนที่เข้ามาขนของเจอสามีของเจ้าของหอถามว่าเอาของออกมาหมดหรือยังพอบอกว่ายังไม่หมดเขากลับบอกว่าเอาเท่านี้ไปก่อนพอแล้วซึ่งไม่มีการเรียกเก็บเงินก็จริงแต่ใช้เสียงแข็งและแสดงความไม่พอใจชัดเจนโดยทางเจ้าของหอไม่เคลียร์ยอดค่าใช้จ่ายให้ชัดเจนและพยายามเรียกเก็บเพิ่มจากเงินประกันซึ่งเดิมควรได้รับเงินคืนในกรณีที่ไม่มีค้างชำระโดยตนยืนยันว่าการขอหักเฉพาะเงินประกันนั้นน่าจะเป็นทางออกที่เป็นธรรมที่สุด
บอกเขาก็โทรไปบอกพี่สาวเขาเขาบอกว่าอยู่ดีๆแกก็เปิดประตูได้ยินแต่เสียงก็แก๊กแก๊กเข้ามาเขาว่า แล้วเขาอ่ะกำลังแต่งตัวอยู่ดีแค่ว่าแฟนเขามารับไง
ครับ อืม
แล้วเขาอยู่ตรงหน้าห้องพอดีหน้าประตู
แบงค์ แบงค์ แบงค์
พอเปิดเข้าไปปุ๊บใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าลองกุญแจเขาว่าน่ะ
อืม
ลูกก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมลองกุญแจห้องเราอ่ะมันแปลกๆนะเขาว่า
อืม
ตั้งแต่นู่นเขาก็โดนเลยเขาก็เลยกลัวก็เลยโทรไปบอกแม่บอกว่าแม่หนูอยากออกนะพ่อก็บอกว่า อย่าเพิ่งออกเลยลูกจะได้ ค่าไอ้นี่เราอ่ะ
อืมพวกเงินประกันเงิน
ค่าประกันเงินตั้ง 27,000ไงเขาก็เลยบอกว่าทนทนไปก่อน
อืม
แล้วทีนี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วไงเขาก็เลยขอออกก็เลยมาเมื่อวันที่1ก็มาทำเรื่องขอออกแล้วเขาก็บอกว่าเพราะว่าเราจะจ่ายทุกวันที่1ใช่ไหมล่ะ
ครับ
1 เมษาแล้วทีนี้วัน1 พฤษภาเนาะเราก็มาแจ้งออกเขาบอกว่า1 ถึง 5แจ้งออกอ่ะก็มาแล้วก็บอกว่า จะมาขอแจ้งออกเขาบอกว่าติดค่าเช่าไหมไม่ติดหนูจะจ่ายเดือนนี้ตามที่ว่าไลน์ไปบอกเนาะเขาไลน์ไปบอกว่ามัน7,500 7,500 บาทก็เลยบอกว่าหนูจะจ่ายแค่ว่าเดือนเมษาแล้วหนูก็จะทำเรื่องออกเขาบอกว่าจะออกถ้าจะออกต้องมีค่าล้างแอร์ค่าซักผ้าม่านค่าส่วนกลางค่าอะไรหลายอย่างแต่วันนั้นเขาคิดมาแค่3 อย่างล่อเข้าไป14,000
สามอย่าง14,000
ตอนนั้นยังไม่ได้ครบนะยังคิดไม่ครบนะเขาคิดแค่นี้ก็เลยบอกว่าถ้าให้หนูจ่ายเพิ่มอ่ะหนูไม่ออกนะถ้าว่าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ อืม
หนูไม่จ่ายถ้าจะจ่ายหนูก็จ่ายแต่ค่าห้องเดือนเมษา
อืม
นอกนั้นก็เคลียร์กับประกันไปเลยก็เลยว่าไม่ยอม22,000ไงแล้วเราก็เลยไม่ยอมจ่ายเลยก็เลยออก
จาก 14,000ก็คือต้องจ่ายทั้งหมด22,000ถ้าจะย้ายออก
นั่นแหละแค่คร่าวๆนั่นน่ะถ้าเขาไล่มาหมดไม่รู้จะกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราไม่จ่ายเขาก็เลยไม่คิดต่อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำสัญญาไม่ต้องยกเลิกเพราะว่า
ครับ อืม
อย่างนั้นก็อยู่ไปเลย
ครับแล้วทีนี้พอเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเห็นว่าเข้าไปขนของเกิดอะไรขึ้น
พอไปขนของปุ๊บเขาก็บอกว่าให้เอาออกแค่นี้นะพอเขาว่าอย่างนี้
ใครเป็นคนพูดฮะ
เจ้าของหอคน
คนผู้หญิงผู้ชาย
ลุ
คนผู้ชาย
งผู้ชาย
จ้ะเขาเดินมาพูดกับแม่ว่ายังไง
เขาเดินมาพูดว่า เอามีแค่นี้ใช่ไหมของหมดหรือยังก็เลยบอกว่ายังไม่หมด ถ้าอย่างนั้นก็เอาแค่นี้ไปก่อนออกไปก่อนวันเนี้ยเขาว่าอย่างเงี้ยแค่นี้พอ เอ้าก็เลยบอกว่าแล้วจะคิดยังไง ไม่คิดเขาว่าออกไปเลย
หมายถึงว่าคิดคำว่าคิดยังไงเนี่ย
คือเราจะจ่ายเลยไงจะจ่ายเราก็จะจบเราไม่อยากมาอีกแล้วจะเอาของออกเลย
ครับ
เขาก็ไม่คิดไง
เขาบอกว่าไม่คิด
เขาไม่คุย
อ๋อเมื่อกี้
อ๋อไม่คุย
เขาให้ออกมาเลยเขาบอกว่าออกไปเลย
น้ำเสียงลักษณะเป็นยังไง
เขาก็โมโหนะเขาโกรธนะเขาก็เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ารอบก่อนก็เหมือนกันสีหน้าสีตาอย่างนี้แหละ
อืม อืม
ก็ยืนกันอยู่กับแฟนสองคนได้ไงถ้าอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้นะอันนี้อยู่กับแฟนด้วยไงแล้วก็ลูกอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
เขาก็เลยพูดว่าออกไปก่อนแค่นี้พอเขาอย่างนี้ เหมือนเอาแค่ว่าตรงเนี้ยชิ้นใหญ่ๆไม่ให้เอาออกแบบนี้ไง
อืม
ก็เลยเอายังไงยังไงก็ให้ลูกเข้าไปอีกรอบนึงขนออกมาได้ที่เอาออกมาได้แล้วก็ถ่ายรูปไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงไงถ้าเกิดเขาฟ้องร้องเราขึ้นมาแล้วว่าเรา
อืม
ขโมยของเขาอย่างนี้ไง
ครับ
บอกแล้วว่าให้เฝ้าหนึ่งคน
อืม
เดี๋ยวแกก็เดินออกไม่นี่แหละแกจะไปไหน
อืม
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 เพราะว่าเขาถ้าคนขนออกตึกนู้นแกก็จะไปอยู่ตึกนู้น แต่ตึกนู้นนะแกน่าจะไม่เปิดตึกนู้นนะ
อืม
ครับ
ธรรมดาจะเป็นเมียแกนะอยู่นี่
อืม
อืม
แต่มีเมียออกมาไม่รู้ไปไหน เพราะว่าวันที่เรามาทำสัญญาแล้วก็ทำกับแฟนเขาผู้หญิงเราไม่ได้ทำกับแก
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะเราตกลงอะไรแล้วก็รู้เรื่องกันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ได้เคลียร์
แต่ทีนี้ ยังเหลือค่าห้องเดือนเมษายังไม่จ่ายเพราะว่าแกไม่เคลียร์แกคือแกจะเอาให้หมดทั้งค่าปรับค่าอะไรแกไม่ยอมเอาเฉพาะค่าห้องเดือนนั้น
ครับ
เราก็มารวมกับเงินประกันเรา
ครับ
คือแกก็ได้ทั้งขึ้นทั้งลงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
เราจ่ายแค่เมษานี้ก็คือเราก็ไม่ได้ค้างอะไรแกแล้วไอ้เงิน27,000เราก็อยู่กับแกอยู่แล้ว
ครับ อืม
มันก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ครับ
แต่นี่แกไม่เคลียร์ไงคือแกจะเอาเพิ่มอีก ค่าซักนู่นค่านี่
แม่คิดว่าแบบไหนที่คิดว่ามันจะเป็นธรรมกับเรา
พูดง่ายๆเนาะแม่ก็อยากให้หักเอาตรงที่ค่าประกันไปเลยใช่ไหมล่ะเอา
ให้ปลดตั้งแต่ตอนเดินออกมา
ครับ
ตรงที่ค่าประกันเรา27,000นะยังไงยังไงมันก็เหลืออยู่แล้ว27,000นะเพราะเราไม่ได้ค้างค่าห้องใช่ไหมแต่ถ้าเขาคิดอย่างเงี้ยคือเราก็จะไม่จ่ายนะเดือนเมษา เราก็ให้แกคิดไปเลยที่ 27,000 หัก 27,000ไปเลย
คือถ้าจะหักก็คือหัก 27,000 แต่จะมาขอเก็บเพิ่มเนี่ยได้ไหม
จะมาเอาเก็บเพิ่มนี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
เพราะว่าจะยังไงเราก็จ่ายไปแล้วอ่ะ 27,000ค่าเน็ตก็ตั้ง10,000เราก็ยังอยู่ไม่ครบเลยอ่ะ
ครับ
ค่าเน็ตเป็นหมื่นนะ จ่ายไปนะแล้วอยู่ยังไม่ได้ครบปีเลยนะ
โอเคค่ะ ต้องถามคุณแม่ก่อนว่าของคุณแม่เนี่ยที่เราตัดสินใจพาลูกชายมาขนของออกตรงเนี้ยเนี่ยเนื่องจาก ปมเหตุอะไรบ้าง
เพราะว่าอยากให้ลูกออกแล้วค่ะ ไม่อยากให้อยู่แล้ว
อืม
มันมีปัญหากันหลายอย่างเราเห็นเนาะ
อืม
แต่สำหรับเรามันก็อย่างว่าเราก็เป็นห่วงลูก แล้วเขากลัวคนโน้นคนนี้โดนเยอะ
อืม
แล้วเขาก็อยู่คนเดียว
อืม อืม
เราก็กลัวเนาะ
อืม
ตามภาษาแม่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่น้องอยู่เงี้ยค่ะมีอะไรที่แบบว่า ที่ไม่เป็นธรรมบ้างสำหรับน้อง
สำหรับน้อง ถ้านั่นก็คือ ในความรู้สึกแม่ก็มีแค่ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้เรื่องมัดจำอะไรอย่างเงี้ย พอถามข่าวไปแต่มา คนที่อยู่ครบบางคนเขาก็ไม่ได้คืนเนาะ
อ่า
แล้วเราก็มีความรู้สึกเราจะได้คืนไหมหรือเปล่า แล้วพอดีเขาอ่ะมีพาเพื่อนมานอนบ้าง
อืม
ก็จะต้องซื้อคีย์การ์ดเพิ่มนะ
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นหอพัก
อืม
แล้วลูกเราก็ไม่ได้ยกขโยงเพื่อนมาทั้งมอ
อืม
เข้าใจไหมคะ มาแค่คนสองคนมา ถ้าเสียงหักเอวายก็เสียงดังโวยวายก็ทักมาได้เตือนมาได้ แต่ไม่มีปฏิกิริยาอย่างนั้น แค่มาได้นะ แต่ต้องมาซื้อคีย์การ์ดเพิ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืมหมายถึงว่าเพื่อนมาเนี่ยก็ต้องมาซื้อกีการเพิ่ม
ใช่ใช่
เท่าไหร่แม่ทราบไหมคะ
1,000 บาทค่ะ
โอ้แล้วน้องได้ซื้อไปไหมหรือว่ายังไง
น้องไม่ได้ซื้อค่ะ แล้วจากนั้นน้องไม่พาใครเข้ามา <laughs> ตัดปัญหาไป แล้วก็พอเห็นเนี่ยค่ะ มีคนที่เขาจะออกก่อนหมดสัญญา แต่แม่ก็คิดว่าจะออกอยู่แล้วก่อนหมดสัญญาน่ะ เพราะว่าปีหน้าลูกก็คงจะอยู่ไม่ถึงปีแล้วล่ะ แล้วจะต้องมามีอินเทอร์เน็ต 10,000 อีกอะไรอีก เราว่าเราน่าจะขอไปขอยกเลิก แต่ส่วนตัวยังไม่ได้คุยนะคะ เพราะว่าโดนเจ้าของหอบล็อกไลน์ไปแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ <laughs> อินมาปั๊บหนูบอกว่าหนูอาจจะเข้าไปวันที่5นะเขาก็บล็อกไลน์ค่ะ
อืม อืม
อืมคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
คุยกันล่าสุดวันที่1ค่ะ 1 พฤษภาคม
วันที่หนึ่ง แบบแม่แจ้งเขาไปว่า
หนูไม่สบาย หนูนัดว่าหนูจะมา
มาทำอะไรได้แจ้งเขาไหม
ยกเลิกเนี่ยค่ะ จะมา ยกเลิกสัญญา จะมาขนของอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็พอดีหนูท้องเสีย หนูเลยโทรมาบอก หนูโทรมาบอกประมาณเที่ยงอะค่ะ
ครับ
ว่าหนูท้องเสีย หนูไปไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวยังไง หนูไม่เกินวันที่5หนูไปแน่นอน แล้วแกก็บอกว่าไม่ได้นะคะ วันที่5เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวโทรติดต่อกลับ หนูก็เว้นไป พอมาเปิดดูอีกที ไลน์มันไม่ขึ้นหน้าแล้วอะ
อืม
มันเหมือนตัดไปแล้วอะ
เหมือนเขาบล็อกเราไปเลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วพอมีข่าวมาหนูก็ไม่กล้าเข้าไงคะ
อ่า
ครับ
ไม่กล้าเข้า ก็ไม่กล้าเข้า ก็ไม่กล้าจริงๆ นี่ถ้าพวกพี่ไม่อยู่เมื่อกี้ หนู บอกไม่ถูกเลย <laughs> ว่าจะเป็นยังไง
อืม
มันกลัวมากจริงๆนะเมื่อกี้น่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้ที่
เข้าไปเอาของค่ะ
เราแบบ
เข้าไปเอาของ เพราะเห็นว่ามีฝ่ายหน่วยงานมาเยอะเนาะ เราก็ไปขนของก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแกก็ได้ แต่ให้เราขนของก่อนเนาะ แต่พอขึ้นไปรอบแรก ประตูมันยังเปิด แต่พอรอบสองปั๊บลงมาประตูมันล็อกแล้วอะค่ะ แล้วเราก็เลยตกใจ
อืม ตกใจคือมันแล้วเราเจอเห็นคุณลุงไหมหรือว่ายังไง
เห็นค่ะ
ที่ตกใจอ้าวเหรอ
คุณลุงก็อยู่ในห้องที่หน้าล็อกอะค่ะหน้าประตูแก้วที่ใช้คีย์การ์ด
อ๋อแล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นคุณลุงกับคุณ
ประตูมันปิดเองไม่ได้นะคะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มัน
เพราะประตูมันเปิดไปหมดนะตอนหนูเข้าน่ะ
แสดงว่าเมื่อกี้คือเราที่เราตะโกนร้องออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่ขอให้นักข่าวช่วยเนี่ยคือเพราะว่าประตูมัน
ประตูมันล็อก
เออลืมคีย์การ์ด
ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังแล้วหนูว่าลืมกระเป๋าที่ขนมารอบแรกว่ากุญแจมันอยู่ในกระเป๋า
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วตอนแรกประตูมันไม่ได้ล็อกเหรอครับ
ประตูไม่ได้ล็อกเปิดแบบยังไงอะเปิดแบบอ้าไว้เลย
เปิดอ้าไว้ซึ่งเราก็ขนประมาณกี่รอบแล้วฮะ
หนูลงมาหนูจะขึ้นแบบรอบที่สองอะค่ะ
อืม
รอบที่สองที่จะลงมา
รอบที่สองพอลงมาเนี่ยคือประตูล็อก
ประตูปิดแล้ว
อ๋อแล้วเห็นว่า
ค่ะ แล้วตอนจังหวะที่หนูลงมา ก็ขอบคุณน้องเขามากๆที่มาเปิด ล็อกให้พอ ประตูล็อกเปิดปั๊บ แกก็เดินออกมาจากห้องอะค่ะ
แล้วแกได้พูดอะไร
แกยังไม่ได้เปิดแกกำลังจะไขประตูพอประตูล็อกเปิดหนูก็เพ่นสิคะไม่รอมาให้แกยืนพูดแล้วค่ะ
อ๋อ
ออกก่อน
คิดว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยจะกล้าคุยกับแกไหม
อันนี้บอกไม่ถูกจริงๆเพราะจังหวะนั้นน่ะหนูรีบบอกให้คิดรีบออกไปก่อนรีบออกไปก่อนถ้าแกจะตามมาเรียกอ่ะเราก็ค่อยว่ากันให้เอาเราเอาของมาตั้งก่อน
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อืม